สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบพ้อกันครับกับช่องกล้ารวม ชาแนล นะครับมื้อนี้ คือเก่าครับเอาบั้งไฟมาออกนะครับ นี่เป็นบั้งไฟขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ นี่ ความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับ บ่เคยเห็นแต่เทียนะครับเป็นบั้งไฟของอ้ายนะครับเพิ่นเอามาให้ลองนะครับ ว่า มันสิถือกับเหล็กของเฮาบ่กับหางของเฮาบ่ อ่า นี่ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำนะครับพี่น้องนี่เป็นบั้งไฟขนาดเจ็ดสิบเซนนะครับบ่เคยเห็นแต่เทียนะครับ มาลองกันนะครับว่าจะเป็นแบบใดครับ กับสูตรหางไหมนะครับ หางเมตรสี่สิบนะครับ นี่เทสไว้นะครับ นี่มาเบิ่งน้ำกันนะครับ ว่ามันถิได้ปะโอเคปะว่าจะขึ้นได้ปะนี่ ฝากนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ อีกสักครู่มาลุ้นมาชมกันนะครับ ไปพี่น้อง ลมหางล่างหูแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำกันนะครับ บั้งไฟเป็นบั้งไฟยาวนะครับ ไม่เคยเห็ดจากเทียนะครับ เพิ่น เอามาให้ลองมึงนะครับ ก็เลยเอามาลองมึง ได้แต่บังมานะครับหางกับหูนี่ เขาแต่งเองนะครับ ลองมึงว่า หางกับเหล็กที่ของที่ผมเฮ็ดไว้เนี่ยมันที่เข้ากันวะกับมือของเพื่อนนี่ครับ บั้งไฟนิ้วนะครับเจ็ดสิบเซนนะครับ เดี๋ยวอีก บ่โดนนะครับอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวก็รู้ นะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ผู้ใดมีสูตรหางดีๆมีสูตรเหล็ก ที่มันเข้ากันนะ ฝากครับเด้อพี่น้องเลย ฝาก บอกกันด้วยเนี่ย เอาครับพี่น้องฝนก็เริ่มย่อยเริ่มลิ้นแล้วละ มาลุ้นกันนะครับ อีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็รู้ มูหรือจานะครับ นี่หางชมพูหางชมพู งามๆนะครับ เราก็มือนี่เฮ็ดฐานจุดไม้น้ำนะครับ สิรีวิวให้ให้เบิ้งพร้อมนะครับฐานจุดไม้เป็น แบบใดนะครับ เฮ็ด ตามที่เขาคิดออกนะครับ งบ ซื้อเหล็กอะ สองร้อยบาทนะครับ เฮ็ดไว้จุดนะครับ เราเบิ่งกันครับบางนี่มัน สิมีเวลาให้เห็นบ่หรือ สิแบบใด อดใจรอสักครู่ครับพี่น้อง
ฝนรินแล้วครับ
ถามว่าเราจะเพิ่งออกไปทางใดเด้อกดไลค์กันเดี๋ยวก่อน เอาครับ สักครู่นะครับ เอา เอาครับพี่น้องตอนนี้ก็ ขึ้นฐานแล้วนะครับมัดฐานใส่ติดกับฐานแล้วนะครับนี่ บั้งไฟยาวนะครับบั้งนี่เจ็ดสิบเซนนะครับขนาด บั้งไฟหนึ่งนิ้วนะครับความยาวเจ็ดสิบเซนนะครับ นี่มากับหางเมตรสี่สิบนะครับนี่ นี่ฐานตัวนี้ก็เพิ่งที่เฮ็ดเสร็จไหมนะครับนี่ฐานตัวนี้เพิ่งเฮ็ดเสร็จไหมเออ นี่ฐานจุดบั้งไฟนะครับ มันต้องใส่ฐานแบบนี้ละอ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันนะครับ ว่าสิเป็นแบบใด อันนี้เป็นบั้งไฟของไอ้เพิ่นนะครับเอามาให้ลองนะครับอ่ะเดี๋ยว เราผมสิให้สัญญาณนะครับนี่ คนปล่อยกับพร้อมแล้วนะครับสายไฟยาวอยู่ <laughs> อ่าครับนี่ก็เป็น เรดาร์เขานะครับ อ่ะ เรามาลุ้นมาชมกันนะครับพี่น้อง ว่าสิเป็นแบบใดสิขึ้นได้บ่อ่ะพร้อมแล้วครับ อ้าวหนึ่ง สองสามไป ไปแล้วครับ
ไปทางหุ้น
ไปแล้ว
อุ้ย
โอ้ขอเข่าท่าด้วย
ดีหอดี
อ๋อ
ขอยาวขอยาว
ตกแล้ว
โมเห็นเลยได้
มันบ่มีแสงแล้ว
โมเห็นเลยได้บาทเลย
บ่เห็นกัน เผาดีเผาดี
เห็นปะ
เผาดี
อันนี้
อ๋อได้หนึ่งแดงอยู่เนี่ย นี่หมองควันน่ะนะ
เออ
วาดสูงเติบ
ออกมาแล้ว
ขนาดน่ะแดงแดงขนาด
แดงแดง
เผาอยู่น่ะ
เอาเบิดแล้วเบิดแล้วเบรกแล้ว
เออ
อันนี้ เห็นแต่ควันควัน
เบรกแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
นอนนอนวะ เอา
เห็นแต่เป็นควัน
จ้องไว้จ้องไว้
อุ้ยกล้าแสงบ่มี
เอาเดี๋ยวเบิ้งไว้
แสงบ่มีเลย อาศัยควันนั่นคือเนี่ย
มันติดควันมันวะ
เออ
เออ
โอ้พี่น้อย ท้องฟ้ามันคืบ มึงไปเรื่อย
มันเบิดแล้วมันบ่เห็นแล้ว กล้องมืดเลย บ่เห็น
ๆนาน
บ่เห็นแสงบ่มีแล้ว
เมืองทั้งลาง
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
เมืองทั้งลางอยู่นะครับ
บ่เห็น
ฝ่าขึ้นนะครับ โอ้บั้งไฟขึ้นสูงดีเลยครับ ขึ้นจำเลยนะครับ
เราต้องมันอีมาข้างล่างเนี่ย
เมืองไปน้ำกันนะครับพี่น้องโอ้เขาท่าครับ เห็นจังหวะ เข่าคอนะครับเข่าคอเข่าคอดีนะครับแล้วก็
วางห่างดี
เออวางห่างดี
ต่อคอแล้วก็เบ้
แม่นบ่วะมองไป
บ่เห็นเลยค่ะ
ปะทูมันคือสิโหดไล่ครับ <laughs> ขึ้นจำดีนะครับ แต่ว่า แสงมันมีหน่อยนะครับ เหลียวไม่เห็น
หาหมดเลยกู
มันเป็นสลัวสลัวบ่มีแสงแล้ว
ของแท้อยู่นะครับ โม่เห็นเลยไหม
หายเลย บ่เห็น
สรุป ไม่เห็นครับ ขึ้นดีนะครับ ทำงานสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ
เบิดควันก็คือหายเลย กล้องบ่เห็นเลย
เอาครับเจ้าใดก็ฝากกดติดตามให้น้ำด้วยครับคลิปหน้ามีเหลืออีกสองบั้งนะครับนำมาเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ ไว้สำนีก่อนนะครับ